สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยสวัสดีพี่น้องชาวลาว สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วย คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้มีรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติม หน้าที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นี่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นี่จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะครับไม่ใช่ เอส พี นะครับปกติแล้วปี ห้าเจ็ด นี่มันจะเป็นตัว เอส พี แต่ว่าตัวนี้มันมันจดทะเบียนตัวเป็นอ่าเดือนมกรา <coughs> นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์นะครับใบดันผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับ พี่น้อง ท่านไหนสนใจ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสภาพโดยทั่วไปนี่เป็นรถเดิมนะครับรถเดิมเดิมเลยนะครับตอนนี้คือทางร้านยังไม่ได้ล้างเป็นรถไล่แท้นะครับพี่น้องเป็นรถไล่เลยนะครับรถไล่มือเดียวนะครับสภาพก็ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดู ไปเรื่อยๆนะครับสภาพยางนี่ยางหน้าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงานไป สามพันสี่ร้อย เก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ จุดรั่วซึมนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อยจุดรั่วซึม จุดรั่วซึมนี่มีฝั่งซ้ายนะครับที่รั่วนะครับ สภาพโรตารี่ โรตารี่ก็ยังยังสวยอยู่นะครับ ด้านหน้าก็มีจุดรั่วซึมอยู่นะครับ เครื่องดีนะครับควันไม่มีขาว ก็เดี๋ยวทางร้าน ล้างเสร็จก็จะเอาไปจอดอยู่ที่สาขาสองนะครับในตัวอำเภอหนองหงส์พี่น้องท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับก็เข้าไปชมได้ที่ สาขาสองนะครับในตัวอำเภอเลยนะครับ โรตารี่เป็นหนึ่งแปดสองนะครับโรตารี่เป็นหนึ่งแปดสองนะครับ <coughs> พี่น้องอยากได้ผานบุกเบิก ก็ได้นะครับเปลี่ยนจากผานบุกเบิกมาเป็นผานพวนก็ได้เปลี่ยนจากผานพวนมาเป็นผานบุกเบิกก็ได้นะครับ มีให้เลือกนะครับ ราคาพร้อม อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับพี่น้องท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับก็ ต้องได้วางดาวนะครับวางดาวอยู่มัน หกเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หกเจ็ดหมื่น บาทนะครับพี่น้อง ก็ส่งประมาณ หกเจ็ดพัน ประมาณนี้ต่อเดือนนะครับ รถใช้งาน เจ้าของคนเดียวนะครับเจ้าของคนเดียวนะครับเป็นรถบ้านเลยนะครับพี่น้อง รถบ้านแท้เลยนะครับทางร้านเพิ่งเอาเข้ามาถึงนะครับก็ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโรตารี่ก็พร้อมใช้งานนะครับนี่ตัวนี้คือปั่นโรตารี่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านจะทำการล้างนะครับล้างเสร็จก็ พี่น้องก็เข้ามาเข้าไปดูได้อยู่ที่ในตัวอำเภอหนองหงส์นะครับในตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ร้านสาขาสองนะครับก็ที่ร้านสาขาสองก็มีรถเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับก็มีสามสิบสี่ติดตักมันนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปชม ที่สาขาสองด้วยนะครับว่ามีรถคันไหนอยู่มั่งนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู น้ำหน่อยนะครับระบบน้ำ เครื่องมีไอไหมนะครับ ไปเพิ่งเครื่องก็ ฮะ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องดีนะครับพี่น้องไม่มีไอเดี๋ยวผมมาดูตัวนี้นิดนึงนะครับเอาให้ชัวร์ นะครับ ไม่มีไอนะครับก็สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ว่าเออทำไมทำไมเวลาเราดึงตัววัดน้ำมันเครื่องมีน้ำมันกระเด็นออกมา ก็ ฝากบอกพี่น้องไปด้วยนะครับจุดนี้มันเป็นจุดที่มันต่ำนะครับเป็นจุดที่มันต่ำนั้นมันต้องมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วนะครับที่เราดูคือเราดูว่ามันมีไอหรือไม่มีไอแค่นั้นเองนะครับ ระบบน้ำปกติครับ นะครับ ก็ สำหรับคันนี้เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยวเจอกันที่สาขาสองนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง ไปชมที่สาขาสองนะครับ ก็ส่วนห้าสิบแรงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน เร็วๆนี้นะครับสำหรับห้าสิบแรงตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดตอนนี้คือทางร้านนี่ เปลี่ยนเช็คคานหน้านะครับเช็คคานหน้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็เปลี่ยนเดือยหมูเดือยหมูมันไม่แตกนะครับยังแต่ว่าเฟืองมัน เหลือไม่เยอะ ระบบโฟทำงานได้แต่ว่าอาจจะใช้ได้ประมาณปีหนึ่งทางร้านก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับ ช่วงท้ายนะครับท้ายก็เราทำการเปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ น่าจะได้เจอกันในเร็วนี้นะครับสำหรับห้าสิบแรงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกที่หนึ่ง ที่สาขาสองนะครับ นะครับตอนนี้ มาถึง สาขาสองนะครับพอดีช่วงนี้ มีงานแข่งเรือยาวนะครับ ก็ แถวแถวร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยาวอยู่ประมาณสักหนึ่งกิโลได้นะครับพี่น้องที่จะมาดูรถแทรกเตอร์นะครับ ก็รถก็จะ เข้ามาได้นะครับเข้ามาได้อยู่นะครับรถก็มีรถเข้ามาได้นะครับแต่ว่าที่จอดนี่ก็ไปจอดอยู่ใกล้ๆร้านก็ได้ครับที่ร้านก็มีที่ให้จอดอยู่ นะครับ ของกินของใช้เยอะมากนะครับพี่น้อง ก็มาหาอะไรกิน มาดู การแข่งเรือยาวนะครับ ตอนนี้เรือยาวก็แข่งวันแรกนะครับแข่งวันแรก แข่งวันแรกนะครับวันนี้รอบรอบคัดเลือกนะครับแล้วเกิด ผ่านก็ จะเข้ามา เอ่อเป็นรอบแปดทีมนะครับพอผ่านแปดทีมก็จะเป็นรอบสี่ทีมนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นรอบชิง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็มาเที่ยวด้วยนะครับก็มาดูรถแทรกเตอร์ด้วยที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์นะครับก็ จะเดินเข้ามาก็ได้นะครับเดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็มาถึงร้าน ก็จะเห็นรถไถจอดอยู่ หน้าร้าน นะครับ ของกินเยอะนะครับพี่น้องของกินเยอะ
นี่บอกว่าพี่อุ๋ยส่ง
ผมพามาดู
พี่อุ๋ยสั่งลุยกดออกตีตาได้ดูที่ว่าคู่นี้การขายในประเภท
รถแทรกเตอร์ นะครับ ถึงแล้ว
ขายน้องน้ำแดงลองน้ำแดงที่ด่านหนองเจ็กปูของเจอหนองกาดหนองกาดซิตี้หมู่ห้าต่างคนต่างไปแล้วดูหมู่สองหนองจิกผู้ใหญ่สมบัติว่าไหนไหวไม่ไหวในเมื่อในเมื่อหนองกาซิตี้เหลือดีหมู่ห้าน้ำเงินผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น้ำเพชรส่ง
นะครับ ก็ หน้าที่ร้านตอนนี้ นะครับ มีจอดอยู่สี่คัน นะครับพี่น้องคันแรกนี่เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด
ต่างคนต่างนี่เจ็ดพาย
นะครับ ติดตัวโยงมัน
แต่ยังไม่ได้ครึ่งทางของสนาม
นะครับติดตัวโยงมัน
ดูที่ว่าจะไหวไม่ไหว
ราคานี่แล้วแต่พี่น้องจะเอาอุปกรณ์นะครับ
หลายปีหลายวันแล้ว
พี่น้องจะเอาตัวรถก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ รถนี่คือ
น้ำแดง
สภาพยังเดิมอยู่นะครับ ตอนตอนนี้ทางร้านยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอามาจอดก่อนนะครับ พี่น้องจะให้ทางร้านเก็บ เก็บงานแบบไหนนะครับ จะให้ทำสีจะให้ติดใบดัน นะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วน สามสิบหก นะครับ พี่น้องท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็น รายเดือนรายปีก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ คันนี้นี่ตัวเปล่า หนึ่งแสน แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วน สามสิบสอง เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ สามสิบสอง แรง ตัวนี้นี่ตัวเปล่านี่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็รถสวยรถสวยทุกคันนะครับพี่น้อง ส่วน สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ วันนี้นะครับ เป็นรถปี ห้าเจ็ด นะครับ เป็นรถปี ห้าเจ็ด ต้นปีนะครับ ก็ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท พี่น้องท่านท่านไหนที่สนใจคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเงินดาวก็จะมีบอกที่ตัวรถเลยนะครับ พี่น้องก็ มาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ ยางของสี่สิบเจ็ดนี่ยางหลังจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ด คันนี้ได้เดิมนะครับ เดิมเครื่องดีนะครับ รถเดิมมากเลยนะครับ เดิมเครื่องดีนะครับ คันที่ผมเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ส่วนคันนี้สามสิบสองแรงนี่ยางสวยนะครับยางสวยเลยทั้งสี่เส้นเลยนะครับสามสิบหกแรงนี่ ยางหลังนี่ ถ้าข้างร้านถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่ก็จะเพิ่มอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนสามสี่แรงยางสวย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ พี่น้องก็ มาเที่ยวงานนะครับ แล้วก็มา ชมการแข่งเรือ แล้วก็มาดูรถไถด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ